เออทุกคนมาหายายมาหาปลา อยู่น้ำไห้มึงเนี่ยเย็นสบายเลยพุ่น ยายมาสอนปลา ปลาก็อืดอืดปลาบ่มีเขาสอดไปแล้ว มันแห้ง แดดคักแดดเนี่ยแล้วมาเล่นน้ำ ปลาก็อึดคัก มาจีเย็นสบายเลย ยายเอาสะดุ้งมาโยกน้ำ นี่นะ หาอยู่หากินนะทุกคนเอ้ยบ่มี คลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะตายไปเมืองใหม่เด้อ